เพื่อนจ๋า เอาอะไร เพื่อนเอาอะไรคะ เอาอะไรคะ หืม เอาอะไรจากแม่ เอาอะไร เอาอะไรจ๊ะ หืมตาเอ๋ <laughs> เอาอะไร เด็กเอาอะไร ฮะ เอาอะไรจ๊ะ Good morning. Good morning. Good morning. How are you today, พาเพลิน อุ้ย อุ้ย ฮัลโหล ว่าไงคะ ว่ายังไงคะ ตื่นมาก็คึกเลยเหรอลูก ตื่นมาคึกเลยเหรอคะ ทำอะไรอยู่ ฮะเพลินทำอะไรอยู่ติดขาดุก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  ทำอะไรอยู่คะ ทำอะไรอยู่ เออ จะบอกอะไรแม่ จะบอกเลขแม่หรือเปล่า ใช่ป่ะ <laughs> จะบอกเลขแม่หรือเปล่า หวยออกอะไรงวดนี้ <laughs> หวยออกอะไรงวดนี้คะ น้องจ๋า เพื่อนจ๋า เพื่อนจ๋า <laughs> เพื่อนจ๋า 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 ตาเอ อารมณ์ดีนะ จะบอกอะไรแม่คะ จะบอกอะไรแม่เอ่ย จะบอกอะไรแม่คะ จะบอกอะไรแม่ ฮะ ฮะ อืมจ้า จ้า เออจ้า ตาเอ <laughs>